จังหวะบ่อย่างนี้ ไปไม่ยี่ดาวบ้างไง ไม่จับมาลกกาช่วยนี่
ครับผม ที่พ่อแม่พี่น้องได้ รับชมอยู่ตอนนี้นะครับยายเลื่อนนะครับเกษตรกรตัวอย่างของ ดาวปูแดงอำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร ตอนนี้กำลังสาธิตการลกกา ตะกร้าให้นี่นะครับ ใส่ผลิตภัณฑ์ดาวปูแดง โดยใส่ปุ๋ยอินทรีย์ตาดาวปูแดงหนึ่งกระสอบต่อผงชูรสพืชนะครับหลักเขานะครับเพิ่นได้ทำการแซ่บิ๊กเฮิร์บไคโตซานนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ
บ่ได้อัน บ่ได้เตะยาก
ลกง่ายบ่
ดกง่ายบ่มีขาด
ไม่เลื่อน บ่มีขาดเนาะ
เตะก็บ่ได้เตะ
โอ้ มันลกง่ายแท้เป็นแต่ลกง่ายแท้ โอ้ยพ่อเกี่ยวเหรอกล้าฮะ เนาะ โอ้สังเกต
บ่แม่ทาย
เดี๋ยวจะหยาว่าตาถิ่ม
นะครับ
เอาในซุ่มดำไว้ทางงานนั่น
ซะติ
การที่ใส่ผงชูรสพืชนะครับแล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์ตาดาวปูแดงนะครับจะเฮ็ดให้ต้นกล้านะครับสมบูรณ์แข็งแรงนะครับแตกต่างจากกล้าที่บ่ได้ใส่
เป็นมาไกลๆเนี่ย
นะครับ เราจะเฮ็ดให้ฮากนะครับ ของต้นกล้าแข็งแรงนะครับลกง่าย
ยกไปแล้วมันสูง
นะครับผู้ซอยมานะครับคนหนึ่ง นะครับผู้ซอย
ทายเอาแม่น
นะครับสังเกตเบื้องกล้าครับผม โอ้เพียงแอวนะครับต้นกล้านะครับ
คนแย่
โอ้
หนึ่งเดือนสิบวัน
หนึ่งเดือนกับอีกสิบวัน ดาวปูแดงสุดยอด
พอดีพอดีดำแข็งเจ้าทด
ครับ
น้ำโพด
งามโพดเนาะอันนี้คือของเฮามันว่าที่ดำไปแล้วตอนนี้
อันนี้ที่ดำดำว่างวันที่อัน
สอง
บ่แมนผุ่นชุบวันที่สองอันนี้ดำ
สาม
อืม
วันที่หกมาแสงมาดำเออเขาขึ้นไปตกป่าวันที่เจ็ด
อืม หน้า ธงที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ทั้งหมดสิบถึงสิบเอ็ดไร่นะครับ ปีที่แล้วทำเขามาแล้วทำเงินมาแล้วบ่แม่นหน่อยนะครับแตกต่างจากทุกปี นะครับ
เขียวสองร้อย
ปีนี้ นะครับเพิ่นบอกว่าจะเอาแสนหนึ่งว่าท่านปีนี้เบิ่งผู้ซอยเพิ่นลกครับบ่ธรรมดาคือ อาชีพ
เออใช่เอา
นะครับ
เอาเดี๋ยวให้มันบังแล้วจะเตะตู้ว่างรถหันมันห่างๆน่ะยกหักให้เจ้าเบิ้งได้หัน
อืม โอ้โห
ขึ้นทางนั้นนะสั้นขึ้นนะตัว
เอามาเบิ่งใกล้ๆเนี่ย
เออจับไปบัดจับไปปลายมันสีสั้น เออ
สุดยอดครับต้นกล้าดาวปูแดงครับ
ปากเงา ปากกินวะ
นี่ครับ
ปากกาลงน้ำ
เยอะดาวบ่ มาน้ำไหลแล้วบ่ได้รู้ว่า
มีปิงแล้วมั้นี่
นี่ดูเด้อ
อ๋อ
เดี๋ยวว่าบ่
เดี๋ยวว่าบอติ
ถ้าทำก็ลงแล้วเนาะ
ลกง่ายง่ายบางหันให้ลกง่ายแม่น้ำบ่มี
ลกง่ายปะ
บางน้ำบ่มีนั่นง่ายเถอะ
แตกต่างจาก ให้ที่บ่ได้ใส่ดาวปูแดงปะ
พูดมีอยู่ให้พุ่น
ทางเทิงทางเทิง แต่เดี๋ยวเดี๋ยวแปลงนั้นก็ได้ตายแปลงมัน
อืม
ไป
ครับ
ตาย
ลกว่าทันอันตาเฮาบ่สีดนั่นตาเฮาบ่สีด
อือฮึ
จะไปถ่ายเอาตัวมันสินั่นสิ
ค่ะเห็นบ่ตัวมันตายทั้งคู่
อืม
ลกง่ายง่ายเด้อนั่น
เขาเขามาวัดปุ๋ยเคมี
อืม
แต่เปรียบเทียบใส่กันที่ตัวนั้นเดือนหนึ่งกับตัวนี้เดือนสิบมื้อ
หนึ่งเดือนกับอีกสิบวัน
เออ
เออ
เดือนสิบวัน
กล้าดาวปูแดง สุดยอดจริงๆครับ
เขาเบิดหลายสอบ
ครับพ่อแม่พี่น้อง ให้ตะกร้าตานี่ครับใส่ปุ๋ยเคมีในการรองพื้น นะครับเป็นแปลงที่อยู่ใกล้ๆกันนี่เอง บ่ไกลกันหลายนะครับตอนนี้น้องก๊อตนะครับกำลังเอาก้านะครับที่ใส่ผลิตภัณฑ์ดาวปูแดง ตั้งแต่แซมเมล็ดนะครับ จนฮอดใส่ปุ๋ย ดาวปูแดงกับผงชูรสพืชผสมกันนะครับถือเห็นความแตกต่างบ่ครับ ก้าดาวปูแดงครับหนึ่งเดือนกับอีกสิบวัน ให้ข้างๆครับ ใส่ปุ๋ยเคมีในการรองพื้นนะครับ แตกต่างกันสุดยอดเลยครับ
เขาก็ว่าลุงยาดิพวก
จะสังเกตได้ว่า ก้าของดาวปูแดงเฮานะครับมีความสมบูรณ์และต้นใหญ่ นะครับ อ่า นะครับ
เอาลงใส่กันเบิ่งอยู่บ่ ลงลงลงจ้า
เอาลกเบิ่งด้วย ลกยากบ่
โอ้ขาด
นะครับก้าดาวปูแดง
ขาด ขาดแล้วท่านบอกเขาเจ้าเนี่ย
อืม ลกราคาพร้อมนะครับ
โอ้ขาดไปเลย
ลักษณะก้าต้นน้อยนะครับบ่สมบูรณ์นะครับเพราะว่า ให้นี่ใส่แต่ปุ๋ยเคมีอย่างเดียว นะครับลองแทกกันเบิ่งด้วย นี่ครับสังเกตเห็นถึงความแตกต่างกันเลยครับ ก้านะครับอายุไล่เลี่ยกันครับ ตัวนี้ เดือนกับอีกสิบวันตัวนี้เดือนหนึ่งนะครับแต่ว่าใส่เคมีนะครับ เห็นถึงความแตกต่างกันมากๆเลย นะครับ ต่อไปทางน้องก๊อตจะได้เอา ต้นกล้าของดาวปูแดงของเขานี่นะครับ ไปปักดำเนาะในพื้นที่ของเจ้าของ นะครับส่วนเคมีนะครับก็ต้อง ปรับเปลี่ยนความคิดเพิ่นอีกหลายนะครับเพราะว่า
กล้ากล้าเขาก็บ่เกิดดี
ครับ
บ่ได้แช่ ทาง
อ๋อ
ทางปตาแมว
กล้าเขาตั้งแต่แซมเมล็ดเลยเห็นปะน้องก๊อต
ครับ เริ่มแต่แช่เมล็ดเลยครับ
อืม ครับ
แล้วก็ รองพื้นใส่
ลองพื้น
เรียบร้อยตามสูตรที่ ไอ้แม่นบอกครับ
ครับผม ลองพื้นเนาะ
ครับ
ก่อนที่จะลกกล้าประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับได้มีการเอาปุ๋ยกับผงชูรสพืชผสมกันแล้วก็มาหว่าน
แล้วเมื่อวาน ลกง่าย
เพื่อที่จะให้ต้นกล้าเฮาหากนะครับขึ้นมากินปุ๋ยนะครับฟูขึ้นมากินปุ๋ยแล้วจะเฮ็ดให้ลกง่าย นะครับแตกต่างกันครับ ของตัวนี้
มันขาด